ครับ สวัสดีครับ ผม Golf Music Shop นะครับ วันนี้จะมาแก้ปัญหาเสียงแทรกนะครับ เสียงกวนที่ออกจาก ออกไปที่ลำโพงนะครับอ่าเวลาต่อมิกเซอร์ อี คิว ห้าห้าศูนย์สอง นะครับ วันนี้ก็เจออีกหนึ่งเคสนะครับสำหรับ เสียงออกลำโพงหรือเสียงแทรกนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีแก้นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าส่งมานะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเสียนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะมาลองทดสอบดูนะครับ ว่าเสียหรือว่าต่อไม่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำการต่อนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ เสียงถึงจะไม่ออกลำโพงนะครับผมติดตามรับชมได้เลยครับ อันนี้คือเครื่องที่ผมใช้อยู่ในรถนะครับ เดี๋ยวลองสังเกตที่ลำโพงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเบาเสียงนะครับ จะไม่มีเสียงแทรกนะครับเดี๋ยวไปถ่ายที่ลำโพงเลย อันนี้นะเสียงจะเงียบมากเลยนะฮะ จะมีแต่เสียงนกนะครับ อันนี้คือเครื่องที่ปกติดีนะครับผมก็จะไม่มีเสียงแทรกนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องที่ลูกค้าส่งมานะครับ ที่แจ้งว่ามีเสียงออกลำโพงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยครับ ก็ลูกค้าห่อมาอย่างดีเลยนะฮะ อันนี้ก็แกะครั้งแรกเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีแก้ครับ อันนี้ก็พยายามบอกลูกค้าไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าทำถูกต้องหรือยังนะครับ เดี๋ยววันนี้มาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ไม่ยาวมากนะครับ ให้ลูกค้าดูว่าทำยังไงนะครับ ครับก็อันนี้นะครับที่ลูกค้าส่งมานะเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันเลยนะครับ ว่า เสียที่ตัวมิกหรือว่าต่อใช้งานไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้คืออะแดปเตอร์ผมจะไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวจะใช้ของตัวนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะปิด เครื่องเสียงก่อนนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับ คู่นี้นะครับจะเป็นสัญญาณจาก เครื่องเล่นจอ Android ตัวนี้นะครับ เราต้องเอามาเข้าที่ตัวมิกด้วยนะครับ ก็มาเข้า คู่ล่างเลยนะครับขาวแดงคู่ล่างนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ สัญญาณคู่นี้คือสัญญาณไปที่ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ของปีนะครับ เราก็จะมาเข้าที่ขาวแดงคู่บนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำไฟเลี้ยงนะครับ เป็นไฟ ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับ จากช่องชาร์จโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ก็มาเสียบเข้าที่ช่องด้านหลังครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นไมโครโฟนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทดสอบไมโครโฟนให้ดูด้วยนะครับ โอเค ต่อเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ลูกค้าเร่งปุ่มนี้นะครับ volume main นะครับสำคัญที่สุดนะครับ ตัวนี้คือควบคุมสัญญาณออกของทั้งเครื่องของตัว mix นะครับ แนะนำเร่งไว้ที่ขีดครับ แต่ถ้าสัญญาณอ่อนเร่งให้สุดเลยได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเสียงกันเลยครับ ตอนนี้ก็เปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำการเร่งเสียงนะครับ ถ้าเราใช้สัญญาณเสียงเพลงจากจอ Android นะครับ แนะนำให้ลูกค้ากดตัวนี้ขึ้นนะครับ ปุ่มนี้นะครับ กดเด้งขึ้นมาครับ ถ้าเรากดจมลงไปนะครับ มันจะเป็นสัญญาณจาก ยู เอส บี Bluetooth นะครับอ่าแต่ถ้าเราต่อจากจอ Android นะครับ กดเด้งขึ้นมาเลยครับ หลังจากนั้นก็ทำการเร่งที่ volume นี้นะฮะ แล้วก็ gain นะครับ แนะนำปรับไว้สักครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงแหลมนะครับ ก็ปรับไว้ครึ่งหนึ่งก่อนครับจะเอาเยอะหรือเอาน้อยกว่านี้ก็ control อีกทีได้นะครับ เบสนะครับก็ครึ่งหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวลองไปสังเกตที่ลำโพงครับ มีเสียงออกหรือเปล่านะครับ ก็เสียงเงียบปกตินะครับ ถ้าต่อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อแบบที่ว่ามันมีสัญญาณแทรกหรือสัญญาณรบกวนออกมานะครับ เดี๋ยวจะต่อให้ดูท้ายคลิปนะครับ
น้ำตาเล็นึกว่าเก็บก็ยัง ไม่โดนเขาลอกสาย น้องไม่จากไว้มา อย่าไปลงเพลินกับเงินทาง พี่เพียงรักเดียวก็ชิงชังไม่ต้องมานั่งช้ำน้ำตา
เดี๋ยวเรามาดูที่ pre นะครับ ที่ pre ผมก็จะ control นะครับ volume เสียงกลางนะครับ ไว้ประมาณเก้าโมงนะครับ แล้วก็เสียง sub bass เก้าโมงเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน volume อื่นๆนะครับ ผมจะตั้งค่าไว้ที่ครึ่งหนึ่งทุกปุ่มนะครับ แต่ก็ รถแต่ละคันแล้วก็อุปกรณ์แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องปรับ control ให้ เหมาะสม นะครับผม
มา
อ่าลองถ่ายใกล้ๆลำโพงเลยครับว่ามีเสียงรบกวนไหม อ่าเงียบนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาต่ออีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่มันจะมีสัญญาณแทรกหรือว่าสัญญาณรบกวนออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะถอดปีออกมานะฮะ อ่า วันนี้ผมก็ถอด pre ออกมาแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุและวิธีการแก้นะครับ เสียงออกลำโพงนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ได้รับสินค้าไปก็จะต่อประมาณนี้นะครับ ก็ต่อจากมิกเซอร์ครับ ช่องสัญญาณออก record นะครับ มาเข้าที่ช่อง ซี ดี แบบนี้ครับ แล้วก็สายจากจอ Android ลูกค้ายังคงนะครับ เสียบไว้ที่ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับของ pre นะครับ แบบนี้นะครับมันจะทำให้สัญญาณนะครับ เกิดการรบกวนได้นะครับ เราต้องเอาสัญญาณจากจอ Android เนี่ยครับมาเข้าที่คู่ล่างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบนะครับ ว่ามันจะส่งสัญญาณกวนยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เบาเสียงไว้หมดแล้วนะฮะ เปิดเครื่องครับ มันจะมีเสียงประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นเสียงกวนที่แบบรุนแรงมากครับ ทั้งที่เราเบาเสียงหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้นะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ วิธีการแก้ง่าย ๆเลยครับ ก็ให้ลูกค้านะครับ ชักสายนะครับ ของ สัญญาณเสียงจากจอ Android นะครับ เราจะนำมาเสียบเข้าที่มิกเซอร์เลยนะครับ คู่ล่างนะครับ แล้วก็นะครับ สัญญาณ สัญญาณเสียงออกนะครับ เราก็จะมาเสียบแทนที่นะครับ คือช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ช่องนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกหนึ่งทีนะครับ ว่าจะมีสัญญาณกวนหรือเปล่านะครับ เงียบเลยครับ แค่นี้เองครับ วิธีแก้ง่าย ๆนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าเจอปัญหานี้นะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับ วันนี้มาทำคลิปนะครับ ทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบแฟลชไดรฟ์นะครับ จะเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับผม ที่ตัว mix นะครับ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทราย แม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริ
เพียงแค่นี้เองครับวิธีการแก้นะครับ ก็นำสาย Android มาเสียบเข้าที่ตัว mix ครับจาก mix เข้า pre นะครับ ผมอย่าไปคาสายจากจอ Android ไว้ที่ตัว pre นะครับ คือสัญญาณกาวมันจะไม่ถึงกันนะครับ มันก็จะเกิดอาการเสียงแทรกหรือเสียงซ่านั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับ วิธีแก้นะครับ ผมก็ขอจบรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้ละนอลูกบนโลกเห็นเป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังๆข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนต์หาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้น